นมผึ้งทำให้ผึ้งตายไหม สอนได้รับคำถามจากแฟนเพจทางแชท inbox นะคะว่าอยากจะกินนมผึ้งแต่ไม่อยากจะไปเบียดเบียนสัตว์ นมผึ้งจะทำให้ผึ้งตายไหมคะ วันนี้ก็เลยมาตอบคำถามให้แฟนเพจได้ฟังกันด้วยนะคะสำหรับนมผึ้งได้มาจากผึ้งงานนะคะ จากต่อมไฮโปฟาริงและต่อมน้ำลาย จากส่วนหัวของผึ้งงานนำมาให้นางพญาผึ้งกินเพื่อที่จะเป็นระบบสืบพันธุ์ไข่ที่ดีต่อไป แล้วจะสังเกตได้ว่าผึ้งนางพญาจะมีอายุที่ยืนยาวและก็ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ถ้าใครกังวลว่ากินนมผึ้งแล้วมันจะทำให้ผึ้งตาย อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ สามารถที่จะกินนมผึ้งได้อย่างสบายใจ เพราะว่าคนที่กินเจก็กินนมผึ้งได้ คนที่กินคลีนก็กินนมผึ้งได้หมดปัญหาค้างคาใจนะคะ ถ้าอยากจะกินนมผึ้งเพื่อที่จะให้ร่างกายสดชื่นแข็งแรงก็กินได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะทำให้ผึ้งตายไหม จะไปเบียดเบียนสัตว์หรือเปล่า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดติดตาม กดหัวใจคอมเมนต์เพื่อประโยชน์สูงสุดสอนจะยกตัวอย่างเคสต่อไปให้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่เพจนมผึ้งShopค่ะ